สวัสดีครับช่องอ้ายด้าคืนถิ่นดินอีสานครับผม มื้อนี้ก็มาแล่นว่าวครับ เป็นว่าวเครื่องบินนะครับ120เส้นครับเดี๋ยวมื้อนี้สิปล่อยอยู่ตีนบ้านครับตอนนั้นบ่ครับเห็นยอดวัดบ่ครับผมนะครับ ยอดวัดปุ๊บที่นี่มื้อนี้มีงานพระธาตุสีเขียวนะครับพระธาตุสีเขียวนี่จะมีวันที่5ฮอดวันที่9นะครับ มีหมอลำนะครับผมหลายวงครับทั้งหมอลำสิ่งทั้งหมอลำใหญ่ครับระเบียบวาทศิลป์ก็มีครับผม อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับตำบลสีแก้วครับผมครับบัดครับ ผมก็สิปล่อยไปนี่นะครับ สิแล่นมาหุ่นครับปล่อยไปนี่ครับ คนมาวัดก็ดีเห็นบ่าวผมแล้วก็มีแสงไฟครับผม แมบแมบนี่นะครับเดี๋ยวติดแสงไฟก่อนครับผม เดี๋ยวติดตามช่วงบ้างครับ ครับผมตอนนี้ก็ติดไฟเป็นที่เรียบร้อยครับปล่อยไปลงไปทางวัดหมดแล้วครับผมเดี๋ยวผมจะแล่นไปทางนี้ครับ ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปตั้งกล้องแล่นนะครับผมโอเคครับ ไปแล้วครับพี่น้องคุณครับ ธนูเริ่มลั่นแล้วครับว่าหันมันขึ้น บ่ได้ปล่อยเสียกแนวธนูก็เลยดัง บ่ค่อยนี่ปานใดครับนี่ครับ พี่น้องไฟแมบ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  บ่รู้ว่าไฟสิอยู่ได้ฮอดค่ำหลายบ่เด้อ เดี๋ยวขออนุญาตปล่อยวาวนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ครับขออนุญาตปล่อยวาวครับ ปล่อยเสือกครับผมขออนุญาตปล่อยเสือกครับ ครับตอนนี้ก็ปล่อยเสียกมัด มาตั้งเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมสิหาหมองปลูกให้มันไปจดกับ หัววัดพอดีครับผมคนสิได้เหลียวเห็นไฟครับ โอเคครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ